X Max ติดเทอร์โบ
ใช่ X Max Turbo แล้วก็ X Max กำลังจะเสร็จแต่ Forza เสร็จแล้ว Forza Turbo
จริงปะเนี่ย
ใช่ครับ
เรียกกันมาเลยว่าเป็นเจ้าพ่อ2ระบบ
ใช่ครับ <laughs> มันเริ่มแรงพอเริ่มแรงเสร็จปุ๊บระเบิดเครื่องระเบิด
บล็อกไฟฟ้าไร้สายที่แชมป์เลือกใช้ แรงจริง ทนจริง แรงดีไม่มีตกต้อง IMAX บล็อกไร้สายตัวนี้เป็นรุ่นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านแรงบิด 400 นิวตันกำลังไฟ 20 โวลต์ 4 แอมป์
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับนากโนตครับ กับช่องเดิมครับ IMAX Power 2 ก่อนอื่นนะฮะที่จะมาพบกับ EP นี้ ซึ่งเราได้ทำไปแล้วหลาย EP คนดูเยอะยอดไลค์ยอด Follow เยอะก็ยังไงก็ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วย ส่วน EP นี้ครับ ออกจากกรุงเทพมหานครต้องบอกแบบนี้กับช่างคนนี้ครับ ที่มีคอนเทนต์ไม่เคยซ้ำประดิษฐ์แต่ละอย่างมาทำให้เราได้งง แล้วก็มี FC ค่อนข้างที่จะเยอะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับไปพบกับเขากันเลยครับเต้าหู้แปดริ้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวอย่างเป็นทางการนิดนึง
สวัสดีครับผมเต้าหู้เป็นริ้วนะครับ ก็ฉายาก็เรียกกันง่ายๆว่าเต้าหู้เป็นริ้วเจ้าพ่อสองระบบ
นี่แหละเขาเรียกว่าเจ้าพ่อคอนเทนต์ด้วย
<laughs> ครับผม
เฮ้ยร้านคุณไม่ได้อยู่แปดริ้วนะผมขับมาเนี่ยผมตาม GPS มาเขาเรียกว่าบางค้าใช่ไหม
บางคาครับ ก็เมื่อก่อนก็อยู่สนามแข่งแปดริ้ว
อ๋อ
สนามแข่งแปดริ้วก็เลยติดมาตลอดก็แบบเป็นว่าเต้าหู้แปดริ้ว
ท่านผู้ชมอาจจะเกิดไม่ทันสนามแปดริ้วเนี่ยน้องๆที่ดูอยู่จะคิดว่าอาจจะเป็นสนามพนมสารคาม
ใช่
จริงๆแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ จะเป็นสนามเขาเรียกว่าสนามแดงสนามขี้งัว
นะ ใช่อะไรโสธราเวศไหม
ใช่ครับ
นะ
ใช่ครับ
โอ้ทันมาก่อน
สนามโซลาเวสครับ
แสดงว่าเราก็อายุไม่น้อยแล้วนะเต้าหู้นะ
<laughs> ตอนนี้30กว่าแล้วครับ
30 กว่าก็ยังทันรุ่นที่มีสนามเขาเรียกว่าเป็นสนามคอนกรีต
ครับ ครับ
ที่เป็น
ผมเริ่มมาตั้งแต่สนามตอนนั้นเป็น400
400 เลยเหรอ
ใช่ครับ400เมตร
400 เมตรคือแปดริ้วมีสนาม400 เมตรด้วย
ใช่เมื่อก่อนเป็น400เป็นย่นถอยไปอยู่ข้างในข้างหน้าแบบหน้าปากทางเลยครับ แล้วก็ตอนหลังก็เริ่มมาเหลือ300เมตรแล้วก็200เมตร
ครับ ผมต้องบอกแบบนี้นะครับที่ต้องขยับเนี่ยเพราะว่าเผื่อที่ไว้สำหรับเต็นท์ service
ใช่เต็นท์ทวิตแล้วก็
ใช่ไหมแล้วก็บีบระยะทางเหลือประมาณ201 เมตร
ใช่เหลือระยะการเบรกด้วยเพราะหลังๆมันเริ่มหลังๆรถมันเริ่มเร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็ระยะเบรกมันเริ่มน้อย
คุณทำรถตั้งแต่อายุกี่ขวบ
เป็นตัวขี่มาก่อนครับครับ
เด็กๆเลยขี่รถให้ใครตอนนั้น
ใช่ครับ น้าสมพงษ์ครับสมพงษ์ใช่สมพงษ์เป็นริ้วแล้วก็โค้กชลบุรี
สมพงษ์แปดริ้ว ระดับปรมาจารย์เลยนะ
ใช่ช่างหยิกก็เคยขับมาก่อนช่างหยิกเป็นริ้วเงี้ยนะครับมาพวก
คุณเคยขี่รถให้ช่างหยิบแปดริ้วด้วย
ใช่ครับ
อ๋อเอาแล้วทำไมถึงเลิกขี่
ก็เริ่มก็อยากทำขึ้นมาเองบ้างก็เหมือนว่าอยากจะลองรู้ลองทำไปทำมาก็เริ่มชอบเริ่มอะไรเงี้ยก็เลยเปิดเองเลย
บล็อกไฟฟ้าไร้สายที่แชมป์เลือกใช้ แรงจริง ทนจริง แรงดีไม่มีตกต้อง IMAX บล็อกไร้สายตัวนี้เป็นรุ่นมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน แรงบิด 400 นิวตันกำลังไฟ 20 โวลต์ 4 แอมป์
ต้องบอกแบบนี้นะน้องๆที่รู้อยู่แล้วก็ดีไม่รู้ก็ดีนะครับไม่ได้ขี่มอไซค์อย่างเดียว
ใช่ครับ
ขับรถยนต์ด้วย
รถยนต์เลยครับ
เฮ้ยคุณ
<laughs>
มีความสามารถหลายรอบด้านจริงๆ
ครับรถยนต์ด้วยแล้วก็มา
ทำไมอาจจะพัดจับผูจากมอไซค์อยู่ๆไปขับรถยนต์ได้ไง
ก็รถยนต์มาก่อนผมขับมอไซค์อยู่ใช่ไหมครับขับมอไซค์อยู่เสร็จปุ๊บแล้วก็มีพี่ขวัญลาดกระบัง
ครับ ขวัญลาดกระบังทำรถอะไร
เขาเป็นทำมอไซค์อยู่มาก่อนก็ทำแดดทำอะไรเงี้ยแล้วก็หลังๆมาเขาเมื่อเริ่มทำรถยนต์รถอะไรเงี้ยแล้วผมก็เริ่มไปขับให้เขา
ครับ ไม่ใช่แล้วคุณเอาความมั่นใจยังไงถึงจากจากมอไซค์แล้วอยู่ๆไปขับรถยนต์
ตอนนั้นก็อยู่กับประธานเอ็มด้วยแล้วก็พี่ขวัญก็เป็นน้าของประธานเอ็มก็เลยเริ่มขับรถให้ประธานเอ็มแล้วก็รถของพี่ขวัญ
อ๋อก็คือวัยรุ่นหลังถนนก่อนว่างั้น
ใช่ครับ
แล้วก็เอ้ยพี่ขวัญเขาเลยเห็นแววเว้ย
<laughs> ใช่ครับ
น่าจะขับได้ก็ลองเอาไปลงสนาม
ใช่ครับ
ถามตรงๆนะมอไซค์กับรถยนต์อันไหนยากกว่ากัน
ถามว่ามอไซค์กับรถยนต์ผมว่ามอไซค์ยากกว่านะครับ
จริงดิ
ใช่ครับ
ผมกลับกลายเป็นว่ารู้สึกว่ารถยนต์แม่งยากกว่าทำไมอ่ะ
ถ้ารถยนต์ก็มันอยู่ที่จังหวะช่วงคลัตช์ช่วงใส่เกียร์ช่วงอะไรเงี้ยมันง่ายแต่มอไซค์เงี้ยช่วงเราต้องมาออกมาตั้งหลักตั้งอะไรเงี้ยมันจะยากกว่า
เหรออ๋อแสดงว่าความเชี่ยวชาญมันคนละแบบแหละมันคนละสายทางกันเพราะผมขี่มอไซค์มาก่อนผมก็กลัวรถยนต์
ครับ ใช่ครับ ใช่ <laughs>
ขี่รถมอไซค์อยู่ๆมาเปิดร้านคิดยังไง
ก็เปิดร้านเมื่อก่อนเปิดเป็นร้านขายอะไรแต่งก่อนเปิดอะไรแต่งก็เหมือนว่าจังหวะนั้นก็เหมือนว่าเราไปขับรถขับอะไรเงี้ยเปิดร้านขายอะไรแต่งหลังๆเริ่มมาก็อยากจะทำเครื่องเป็น
เปิดร้านอะไรแต่งผมถามหน่อยด้วยอายุที่ก็ยังไม่ได้เยอะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วคุณไปเอาทุนจากไหนมาเปิดร้าน
เก็บเล็กเก็บน้อยนะแข่งรถแข่งอะไรมาได้มาแล้วก็เริ่มซื้อของเข้าทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยเงี้ย
อ๋อก็ไม่ได้ลงทีเดียวตูมเดียว
ใช่ครับ
ก็เริ่มขายเล็กๆน้อยๆแล้วก็พอมีทุนก็เริ่มสแปร์ของไม่ได้เยอะไม่ได้แยะ
ใช่ ครับ ก็เหมือนเราไปแข่งรถมาเราได้ตังค์มาแล้วก็ซื้อของมาลงทุนมาใส่ร้านแล้วก็เติมยอดต่อยอดไปเรื่อย
น้องๆวัยรุ่นที่กำลังรับชมฟังไว้นะฮะดูพี่เต้าหู้เป็นตัวอย่างต้องบอกแบบนี้หลายๆคนเนี่ยอย่างผมเนี่ย ผมขี่รถมาก่อนนะแต่ผมไม่เคยคิดแบบเขาเลยนะผมได้เงินมาผมใช้
ๆครับ
สุรุ่ยสุร่ายมากเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยการแข่งรถเนี่ยมันทำให้เหมือนว่ารายได้มันเข้ามาแล้วเงินมันหาง่าย
ครับ ใช่ได้ง่ายแล้วก็ไปไว
นะ ทำไมอ่ะขายอะไรอย่างเดียวมันไม่พอหรือไง
ถ้าขายอะไรแต่งอ่ะมันจะเหมือนว่าพอเราลงทุนอะไรแต่งขึ้นมาเงี้ย
ครับ
ของแต่ละปีแต่ละปีเงี้ยมันจะตกยุคตกยุคไปเรื่อยๆก็ของตรงนั้นมันก็กลายเป็นค้างสต็อกขึ้นมาเงี้ย
อ๋อ มันก็เหมือนเราซื้อของอะไรที่ตอบสนองเราสักอย่างหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ ครับ
พอถึงเวลามันก็เปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนยุค
ใช่ใช่ครับเปลี่ยนยุคพอกลายเป็นตรงนั้นจังหวะนั้นแล้วของมาแล้วก็เราก็ทิ้งตรงนั้นมันก็ขายไม่ออก
อ๋อก็คือถ้าเกิดมีอะไรอยู่อ่ะแล้วคุณก็ต้องขายให้ได้ไม่งั้นมันก็ตกรุ่น
ครับ ใช่เพราะแต่ละปีแพ้แต่ละปีแต่ละปีแต่ละปีเงี้ยกลายเป็นว่า
อ่ะ
พอเริ่มออกมาใหม่ตรงนั้นก็ตกยุคละพอเริ่มออกใหม่ตรงนี้ก็ตกยุคละ
อ่ะ ก็เลยหัดมาทำรถเลย
ใช่ครับ
เปิดร้านที่นี่ไหมตอนนั้น
เปิดที่นี่เลยครับที่แรกเลยใช่
ที่นี่เลยแสดงว่าพื้นเพคุณเป็นคนที่นี่ไหม
ใช่ครับอยู่ที่นี่ครับ
เป็นคนบางค้าเนี่ยนะใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อพอเปิดร้านปุ๊บจำได้มาว่ารถรุ่นแรกที่คุณทำอ่ะ คุณทำอะไร ไปสร้างชื่อผมต้องถามคุณแบบนี้
รุ่นแรกใช่ไหมครับก็เป็น ที่แข่งก็มี พวกสายพาน สายพานก็เป็น66ชัก3แล้วก็เริ่มมาก็เป็นโซนิก4วาล์ว 66ชัก 3
ตอนนั้นยังเป็นมีโออยู่
ใช่มีโอครับใช่ยุคมีโอเริ่มแข่งเริ่มไปทำแข่งวิ่งสนามแดงวิ่งสนามแดงอะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่ไหมมีโอ อ่า
ตอนหลังก็มีสนามพนมเริ่มจัด
อ่า
มีสนามพนมเริ่มสร้างแล้วก็คลอง14
อ่า
ครับแล้วก็เริ่มทำมาก็เป็นโซนิก66ชัก3
ซึ่งจากตรงนี้มันก็เดินทางได้สะดวก
ครับอยู่ระหว่างกลางพอดี
นะ อยู่ระหว่างกลางพอดีเริ่มทำ66ชัก3
<laughs> ครับ
automatic
ครับ
แล้วพอมีสนามคลอง14มีสนามพนมสารคาม
ก็มี ก็เป็นโซนิก
ก็เป็น66ชัก 3 ตั๊กแตน
ใช่โซนิก ใช่ก็ตอนนั้นก็เป็นรุ่นเป็นน้ำมันปั๊มอยู่แล้วตอนหลังก็มียุคเริ่มแบบว่าพลิกแพลงเริ่มหัวฉีดเข้ามา
อ่ะ ไม่แล้วคุณไปเอาข้อมูลไอ้รถพวกนี้มาจากไหนถึงคิดที่จะทำรถพวกนี้
อยู่กับพวกรถยนต์ครับผมจะรู้ว่าน้ำมันอะไรที่มันวิ่งกว่ามันแรงกว่าเงี้ยแล้วตอนนั้นผมก็เริ่มเอาน้ำมันตรงนั้นเข้ามาลองใช้ดู
อ๋อ adapt เอาถึงบอกนะว่าผมอยู่กับเจ้าพ่อคอนเทนต์ หลายๆเรื่องหลายๆราวมากล่าสุดเนี่ย X-Max ติดเทอร์โบ
ใช่ X-Max Turbo แล้วก็ X-Max กำลังจะเสร็จแต่ Forza เสร็จแล้ว Forza Turbo
จริงปะเนี่ย
ใช่ครับ
จอดอยู่ไหม
อยู่ครับ
อยู่นะ
ครับ
โอ้โห คุณนี่ไม่ธรรมดาจริงๆล่าสุดเนี่ยที่ผมดูมาที่เพื่อนๆติดตามอยู่เนี่ยเขาเป็นที่กล่าวขวัญเรียกกันมาเลยว่าเป็นเจ้าพ่อสองระบบ
ใช่ครับ
คืออะไรเจ้าพ่อสองระบบเนี่ย
ก็เป็นสองระบบก็คือเป็นน้ำมันไนโตรกับน้ำมัน E85 ก็เหมือนรถแก๊สอ่ะก็เหมือนเราใช้เป็นรถแก๊สน้ำมันรถน้ำมันกับรถแก๊สเงี้ยสองอย่างเงี้ย
อ่ะ อ๋อนี่ผมเข้าใจผิดมาตลอดเลยนะ
เป็นสองระบบ
ผมก็นึกว่าเป็นเหมือนคนอื่นเขาคือเอาน้ำมัน2ตัวเนี่ยมาผสมกัน
<laughs> ครับ
แล้วมาวิ่งพร้อมกันไม่ได้
มันจะไม่ได้ครับมันต้องแยกกันวิ่งผมเคยลองวิ่งเอาสองอย่างมารวมกันแล้วมันวิ่งไม่ได้มันกลายเป็นหนาท่วมปุ๊บรถวิ่งจุดไม่ออก
อ๋อ
ก็เหมือนว่าเราวิ่งระบบแรกเสร็จปุ๊บพอเราจะวิ่งระบบที่สองก็คือว่าเราตัดระบบแรกออกแล้วก็เราใช้ระบบสองแทน
เหมือนรถน้ำมันกับรถแก๊ส
ใช่เอาง่ายๆน้ำมันกับรถแก๊สอ่ะ
ถ้าอยากแรงก็ขับน้ำมัน
ใช่
ถ้าอยากประหยัดก็ขับแก๊ส
ประมาณนั้นครับ
เต้าหู้ก็เลยคิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมาว่าถ้าอยากประหยัดก็ขับน้ำมัน
ธรรมดา
ธรรมดาแต่ถ้าอยากซิ่งอยากแรงแรงแบบแรงชิบหายเนี่ย
เรากดเปลี่ยนน้ำมันเลย
ได้เหรอ
ได้ครับ
เพิ่งรู้นะเนี่ย
มันเหมือนว่าขี่ไกลๆขี่ออกทริปออกอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นน้ำมันธรรมดาไปกับพวกฝูงเงี้ย
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ถ้าแบบเราเจอแบบกลุ่มไหนเต็งๆเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนเป็นน้ำมันเป็นอีกตัวหนึ่ง
ก็ง่ายๆขี่ทรงๆอ่ะขี่น้ำมันปั๊ม
ครับ
อ๋อถ้าจะ test ไก่คันนี้
ครับ
เปลี่ยนปุ่มเปลี่ยนน้ำมัน
ใช่แต่ถ้า
test ได้เลย
เราใช้น้ำมันในโตอย่างเดียวก็กลายเป็นว่าโอ้โหซื้อเราเติมน้ำมันไม่ไหวเราซื้อน้ำมันไม่ไหวเพราะวิ่งทีมันกินเยอะมาก
ผมต้องบอกแบบนี้ว่าน้ำมันไนโตเนี่ย ลิตรเนี่ยไม่ได้ถูกๆนะ
ใช่ตอนนี้น่าประมาณ900พันแล้วอ่ะ
ลิตรละ
ใช่ครับ <laughs> ออกทริปทีตอนนี้ถ้าออกทริปทีก็อย่างน้อยค่าน้ำมันก็ต้องมีประมาณ4-5 พัน
อันนี้คือ2ระบบ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วคิดสภาพถ้าเป็นระบบเดียวเกือบ 20,000 ต้องมี
ใช่แต่ระยะหวังผลนี่เห็นแน่นอน
ทำไมอ่ะทำไมผมถามนิดนึงถามด้วยความ โง่ๆเลยไนโตรมันคืออะไรอ่ะ
ไนโตรมันเป็นน้ำมันของพวก แดกเตอร์หน้ายาวเป็นพวกน้ำมันไนโตรมีเทนของพวก Top Fuel พวกรถ
เข้าใจแล้วทำไมว่าใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันถึงได้มีพละกำลังเพิ่มขึ้นมหาศาลขนาดนั้นนะ
อากาศในน้ำมันมันเยอะกว่าครับก็คือว่า อากาศในน้ำมันเยอะก็เหมือนว่าเราถมน้ำมันเข้าไปเยอะหลักการทำงานจะเหมือนพวกเครื่องดีเซลแล้วก็คือว่ามันอัดน้ำมันเข้าไปเยอะเลยเสร็จปุ๊บพอมันอัดตัวของมันเสร็จปุ๊บมันบีบแน่นถ้าเป็นน้ำมันธรรมดาบีบแน่นเสร็จปุ๊บมันจุดมันจะหนามันจุดไม่ออกแต่อันนี้มันจุดบีบแน่นปุ๊บมันพอมันมีแรงมันจุดประกายหน่อยปุ๊บมันระเบิดของมันเองเลย
อ่า อ่า ครับ ในหัวสมองคุณมีอะไรเนี่ย <laughs> คุณไปเอาความรู้ความคิดพวกนี้มาจากไหนเนี่ยไปแตกแขนงมาจากอะไรเนี่ย
โหก็ถามว่าแรกๆมาก็ไม่รู้ว่าลองผิดลองถูกก็ไปเรื่อยอยู่
จริงไหมเนี่ยแสดงว่าคุณก็เป็นคนคนหนึ่งที่สามารถจูน
ครับ
ECU ได้ด้วย
ได้ครับ ได้ครับ
โอ้โหคุณนี่มีความมุมานะมากๆเลยอะถามตรงๆนะก่อนที่คุณจะมีคอนเทนต์เยอะๆแบบเนี้ยจากที่คุณแบบ อยากลองทำนู่นอยากลองทำนี่แล้วสามารถทำด้วยตัวของตัวเองเนี่ยคุณมีแรงผลักดันอะไรจากเมื่อก่อนซึ่งแบบเฮ้ยเป็นเด็กคนหนึ่งที่ขี่รถไปวันๆหนึ่ง
ครับ
หารายได้นะคุณมีแรงผลักดันอะไรทำให้ตัวเองอ่ะมาถึงจุดนี้ได้
ก็ตอนนั้นก็เป็นหลักๆก็เป็นพวกงานแปลงผมก็อยู่ทางโซนนาที่แสนเป็นริ้ว
อ่าอ่า
ตรงนั้นครับหลักการเขาหัวแปลงอยู่แล้ว
อ่าอ่า
เขาคิดมาผมไม่อยากคิดจะทำเงี้ยผมก็ไปหาเขา แล้วเขาก็ทำให้เลย เริ่มทำให้พอทำให้เสร็จปุ๊บเขาแปลงมาแล้วลองเสร็จปุ๊บลองผิดลองถูกพังกันมาบ้างอะไรบ้างเงี้ย
แสดงว่าคุณนี่มีความอดทนมากนะ
<laughs> พังบ่อยพังเยอะมาก
เป็นผมท้อไปแล้วนะ
พังเยอะก็คือพังแล้วเราก็ลองไปเรื่อยๆลองจนว่าให้มันใช้ได้อะ
เอาจริงๆเป็นผมผมถอดใจไปแล้วนะ
ครับ
สิ่งที่คุณคิดอยู่เนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิดเสมอไปมีอะไรจะฝากถึง FC ไหม
ก็ฝากอย่างเดียวก็คือความตั้งใจอย่างเดียวมันจะพาให้เราไปถึงความสำเร็จ
แล้วคอนเทนต์ที่คุณทำเนี่ย ผมติดตามมากๆเลยนะ
ครับ
เรือเขาเรียกว่าเรือเตฟเหรอ
เป็นเรือเป็นเรือสองตอน
เรือสองตอน
ใช่ครับ
แล้วเอาเครื่องมอไซค์ไปใส่
เครื่องมอเตอร์ไซค์มันมีนะมี
คือผมเข้าใจนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเห็นเขาเอาเครื่อง KR ไปใส่ใช่ไหม
ครับ
แต่คุณ
เครื่องเองไป
แหวกเอาเครื่อง X-Max ไป
<laughs> ครับ
คิดอะไรอ่ะ
ก็มันมีอะไรพวกรุ่นน้องมันมีอะไรเหลืออะไรเงี้ยแล้วก็ ลองดู
จริงไหมเนี่ย
ใช่ครับใส่เลย
คำว่าลองของคุณเนี่ยมันไม่ใช่งบที่แบบว่าหลักพันเลยนะ
ครับ
อ๋อคุณเอาไอ้เครื่องพวกนี้มาลองเหรอ
ใช่มันมีอะไรพวกแบบที่มันถอดมาเหลือๆใช้ๆเงี้ยแบบว่าทำรถลูกค้ามาเงี้ยแล้วลูกค้าอัพชุดใหม่
อ่ะ
step ใหม่เงี้ย
ครับ
ก็กลายเป็นว่าเราเอาชุดตรงนั้นมาประกบประกบใส่มันก็ใช้ได้เป็นตัว
แล้วมันวิ่งได้ไหม
ได้ครับ
น้ำมันใช้น้ำมันอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นเป็นน้ำมันธรรมดา E85 อยู่แล้วตอนหลังเป็นใช่เป็นไนโตรพอไนโตรเสร็จปุ๊บมันเริ่มแรงพอเริ่มแรงเสร็จปุ๊บระเบิด
แต่ก็เป็น เรือระเบิดหรือเครื่องระเบิด
เครื่องระเบิด
เครื่องระเบิด
<laughs> ใช่เป็นไนโตร
ตอนนั้นที่มันวิ่งพีคๆอ่ะถ้าความเร็วเรือเนี่ยเขาคิดเป็นอะไรเป็นไมล์เป็นกิโลไหมเป็น G เหรอ
เป็น G เป็น G ใช่ครับเป็น G
G นี่
ได้อยู่ประมาณ120กว่าๆครับ 120 กว่าแต่คือว่ามันยังไม่เต็ม limit ที่เราใช้นะเพราะว่า
120G เหรอ
ใช่ครับ
แล้วถ้าผมขอโทษนะผมไม่รู้จริงๆถ้าคำนวณแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นความเร็วกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ
ครับ
120G มันประมาณเท่าไหร่
GPS เท่ามามอไซค์เนี่ยแหละที่เราวิ่งไอ้พวกหางเสือพวกใบเนี่ยแต่มันเราใช้เป็นของเป็นเครื่องเจ็ตไงแล้วมันใหญ่พอมันใหญ่เสร็จปุ๊บก็กลายเป็นผลักไม่ออก
อ๋อมันก็เหมือนรถสเตอร์เล็กอ่ะ
ใช่แต่เตอเล็กพอผลักไม่ออกเสร็จปุ๊บภาระมันก็อยู่ในห้องอยู่ในเครื่องยนต์แล้วพออยู่ในเครื่องยนต์เสร็จปุ๊บก็กลายเป็น
กำลังไม่ค่อยมี
ไม่ไหว
อ๋อความรู้คุณแน่นมากเลยนะจริงๆคือแบบว่าคุณลองผิดลองถูกตอนนี้งานก็มีเข้ามาเรื่อยๆส่วนมากเนี่ยที่ร้านตอนนี้ทำอะไรเป็นชุดแบบเขาเรียกว่าชุด
มีครับ
Happy Meal เลยที่เด็กๆมาถึงปุ๊บเอ้ยพี่เต้าหู้ผมอยากได้เซตนี้เซตนี้
มีพวกชุด53 110เงี้ยแล้วก็56 125เงี้ย แล้วก็ PCX ก็มีพวกชุดข้างชุดอะไรเงี้ย
โหติดต่อได้ที่ไหนเต้าหู้
ติดต่อก็ทางเพจครับเพจเต้าหู้แปดริ้วครับ
เต้าหู้แปดริ้วมีช่องทางที่ทางเพจแล้วก็มี Facebook
ใช่แล้วก็ มีทางเพจ Facebook ครับ
ร้านตั้งอยู่ตรงไหนนะ
ตรงบางค้าครับเส้นที่จะออกปทุมเส้นหลังตรงประปาครับ
นี่นะนี่เขาเรียกว่าเป็นประวัติโดยย่อจะไม่มาไม่ได้
ครับ
นะครับคือช่างที่ผมไปแต่ละช่างเนี่ย มันต้องเรียกว่ากว่าจะมาเป็นช่างระดับนี้ได้เนี่ยมันต้องแลกมาด้วยน้ำพักน้ำแรงแลกมาด้วยเหงื่อวันนี้ครับ IMAXPOWERTOol นะขอมอบนี่ผลิตภัณฑ์
นะครับ
เอาไว้ให้ เต้าหู้แปดริ้วได้ต่อยอดได้พัฒนาความแรงแล้วก็ทำคอนเทนต์ออกมาอวดพวกเรา
ครับ
เสมอเสมอนะ
<laughs>
ตอนนี้ร้านใหญ่โตมากจากเด็กที่ขี่รถเล่นไปวันๆนะมีอาณาจักรใหญ่โตขนาดนี้คุณไม่ธรรมดาจริงผมเลื่อมใสเลยนับถือเลย
ครับ ครับ
โอ้ EP นี้ขอบคุณเต้าหู้แปดริ้วมากๆที่สละเวลามานั่งคุยกับเรานะฮะ IMAXPOWERTOol ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยส่วน EP ต่อไปผมจะโผล่ที่ไหนนะแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับขอบคุณครับเต้าหู้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไป
เครื่องมือช่างไร้สายต้อง iMac